วันนี้เราจะพามาดูลำโพงจากแบรนด์ PROPLUS ที่เขาว่าเป็นลำโพงเสียงดีราคาถูกจะเป็นอย่างที่เขาว่าจริงไหมเดี๋ยวไปติดตามชมกัน สำหรับแบรนด์ PROPLUS นะครับก็ทำอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงมาค่อนข้างที่จะมากมายหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Power Amp Cross อี คิว Mixer นะครับแต่วันนี้นะครับผมเอาดอกลำโพงจากแบรนด์ PROPLUS รุ่น WF หกหนึ่งห้า มารีวิวกันนะครับเป็นลำโพงขนาด สิบห้า นิ้ว หนึ่งพัน วัตต์นะครับ Impedance แปด โอห์มนะครับตัวนี้ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ไปจนถึง สามพันห้าร้อย เฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับเอาไปทำลำโพงซับวูฟเฟอร์หรือว่าลำโพงเสียงกลางนะครับตั้งแต่ย่าน mid low จนมาถึงย่านกลางนะครับตัวนี้ถือว่าเหมาะมากนะครับแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวมาดูแม่เหล็กกันแม่เหล็กขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับหนา ยี่สิบ มิลไว้คอย สาม นิ้วนะครับใครที่จะเอาไปทำเสียง mid low ในรถยนต์นะครับหรือว่าเอาไปฟังเป็นซับวูฟเฟอร์ในบ้านนะครับตัวนี้ก็เหมาะมากเลยนะครับหน้าดอกเคลือบน้ำยากันน้ำนะครับใครที่เอาไปใส่ในตู้หน้าเปิดนะครับตัวนี้เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถ inbox ทาง Facebook หรือว่า ไลน์ มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลย สำหรับเสียงที่ได้ฟังนะครับอันนี้คือ อี คิว Pad ทุกอย่างนะครับเสียงที่ออกมานะครับจะเป็นย่าน mid low ไปจนถึงเสียงกลางนะครับแต่ลำโพงตัวนี้ทำได้ดีในย่าน mid low นะครับก็คือเสียงเบสนั่นเองอ่ะต่อมานะครับจะเป็นรุ่นเล็กลงมาคือ สิบสอง นิ้วโครงปั๊มไว้คอย สองจุดห้า นิ้วแม่เหล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนา ยี่สิบ มิลนะครับใครที่จะเอาไปทำเสียงกลางนะครับเมื่อกี้เอาไปทำเสียงเบสแล้วตัวนี้นะครับตอบสนองความถี่ตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ไปจนถึง ห้าพัน เฮิรตซ์ก็เป็นย่าน mid low ไปหาเสียงกลางก็คือ เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์จะเป็นย่าน mid low เนาะจนไปหา ห้าพัน เฮิรตซ์หน้าดอกเคลือบน้ำยากันน้ำใครที่กลัวหน้าดอกโดนน้ำและผ้าเปื่อยผ้ายุ่ยนะครับตัวนี้เคลือบน้ำยากันน้ำมาแล้วนะครับรับกำลังขับอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับแปดร้อย วัตต์ Impedance แปด โอห์มอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันฟังเสียง
บันเดิมดี ยงหรือหินหินตอบพร้อมสิไลขันนั้นเจ้ารับดังสิขุดไม่คนต่อเจ้าบ่ท้องพี่กะบ่ยอมถอยพี่ถ้าคอยเพียงฝันเมื่อยกะบ่อาย เสียง คำ บ่าวชนเจ้าทนได้บ่ รับได้บ่น้องคำคน
หลังจากที่ได้ทดลองเสียงแล้วนะครับสำหรับเสียงที่ผมฟังดูนะครับมันจะเป็นเสียงย่าน mid low ไปจนถึงเสียงกลางนะครับอันนี้จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับใครที่ชอบเอาไปทำ mid low นะหรือว่าชอบเสียงหนาๆตั้งแต่ย่าน เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์เป็นต้นไปเนี่ยตัวนี้เหมาะมากนะครับหรือเอาไปทำซับวูฟเฟอร์นะครับว่าเสียงเบสที่เอาไว้ฟังในบ้านนะครับตู้ สิบสอง นิ้วตัวนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นแค่โครงปั๊มแต่ให้คุณภาพที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับส่วนราคานะครับจะอยู่ที่ แปดร้ ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ แปดร้อยห้าสิบ แลกกับคุณภาพดีๆ อย่างนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับอ่าใครสนใจก็ inbox Facebook inbox Line มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ส่วนคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจทั้งลำโพง สิบห้า นิ้วและ สิบสอง นิ้วนะครับ WF หกหนึ่งห้า กับ WF หกหนึ่งสอง นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย